สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะ ครูพัดศรีมานาค่ะ วันนี้นะ มีพี่ๆมานะคะ เราจะแบ่งให้ปลายนากันนะคะแบ่งให้แบ่งนาค่ะพ่อแม่เราเสียแล้วนะคะ ก็คนไหนชอบทำนาก็แบ่งไปนะคะ ก็จ่ายเงินคนไม่ทำนะคะ คุณครูพัดศรีก็ มาเป็นพยานนะคะเขาจะแบ่งกัน3คนค่ะ พี่ชาย2คน น้องชาย1คนนะคะ นาเยอะอยู่นะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศ ทุ่งนานะคะ ห่างจากบ้านอุนานะคะ ของครูพัดศรีประมาณ10 กิโลค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะ ว่า บรรยากาศนาของครูพัดศรีเป็นยังไงคุณครูพัดศรีไม่ได้มา30 ปีแล้วนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ อันนี้พี่ชายครูพัดศรีนะคะ คนนี้ เป็นครูค่ะ เป็นครูบ้านอุนานะคะเอาดูบรรยากาศค่ะ อันนี้รถสีส้มของครูพัดศรีจอดไว้ ใต้ต้นไม้นะคะ ต้นอะไรเนาะนี่ ดูบรรยากาศค่ะ อ้าวมีวัวเต็มเลยมีคนเลี้ยงวัวนะคะ นี่เถียงนานะคะ แต่ก่อนตอนครูพัดศรีเด็กๆนะคะ เราก็จะเดินทางมาทุกวันศุกร์นะคะเดิน ด้วยเท้านะคะ เดินมา10 กิโลค่ะ เลิกโรงเรียน 4-5 โมงก็เดินมานะคะ พอเย็นวันอาทิตย์ก็เดินกลับนะคะ เดินกลับไปเรียนหนังสือไปในหมู่บ้าน พ่อแม่จะมาอยู่ตรง ที่นานี้นะคะ จนกว่านาจะเสร็จก็ เป็นเดือนค่ะ ก็ทำนาไปเรื่อยๆนะคะ ดูบรรยากาศค่ะ ดูวัวค่ะ ดูวัวน่ารักเลย ดูวัวน่ารักจังเลยอย่างนี้บรรยากาศทุ่งนานะคะ นี่ต้นนี้จำได้นี่ต้นนี่นางเนาะ ต้นมะสมอบ่นี่ต้นนี้นะ
น้อยๆมาดิมาดิ ลืมฝากเงินเข้าบัญชีกันจะมา
ฝากให้จังไหน
มาโอนอันแรกใจเงินสด ลืมฝากเงิน ลืมฝากเงินเข้าบัญชี
ใจเป็นโควิดเลยเอาฟ้าทะลายโจรมากินยาพาราดิกินก็นอนกัก
กินธรรมดาแหละรักษาตัวธรรมดา
ช่วงนี้กำลังแบ่งมรดกกันบ่ลง
อันนี้เถียงนา
ลงไล่แล้ว
เถียงนานะคะ
เป็นคุณนายกะ เป็นคุณนายกะมีอันนะคะเนาะ
ที่นอนนี่แหละ
เอาลูกยอกแล้วมา
ลงเฟซลงไลน์อย่างลง YouTube ผู้ใดจะเบิ่งทั่วประเทศเบิ่งนะแม่
นอนอยู่นี่
ตาย
มัน
เปิดตามหา
ขึ้นมาตู่ขึ้นมาแต่ไทยหน้า
คุณคะแนนมีคนจะ
มันผ่านมันแล้วจะไปว่าคนมันคลิปเดียว
เดี๋ยวคุณรอมาแล้วสะดอ
มันโมแม่นช่างสาร
พันโทษ
เขาเก่ง Google มาฮอดแล้วแย่งเอามือขีดเอามันมี
โอ้ยจะสู้เอาอะไร Google นั่นน่ะเอาโบราณเท่านี้แล้วก่อนนั่น
เพราะว่าตอนนี้โทรเลยโทรเลย
เอา
กูว่า200มันขึ้นเจ้าแจ้งกับก็มา
เอา
เฮ้ย
จะได้ลุกจะได้โนด
ไม่ได้ว่า350
ที่ร้ายเนี่ยกับบ่จะเข้าอันนี้ค่ะ
เอากองนี้งามคนบ่ได้ท่าป้าเขากระทาเฮือกองนี้ <laughs> ผู้ชายกระทา <laughs> พูนคุณได้
อาจารย์
แค่ตัวนี้ละ
ก่อนละแค่คนน้อยก็
โอ้เนี่ยอันนี้ก็มีนี่เบอร์มะกอกก็มีกินกับแจวอันนี้หน่อค่ะ
ข้าอันท่อนี่แหละฮะวางแย่ง
ทุ่งนานะคะสุดลูกหูลูกตาค่ะจักไร่ก็ทั้งหมดนี่ค่ะ
เก้านี่นะ
เหลือ19ไร่ตะกี้25ไร่
เก้าสองไร่
เขาคือโบเวนคืนเฮาซะ
แล้วเงินเขาเฮ้อแล้วเดี๋ยวล่ะ
เบาะเขาเฮือจักบาท
จังแล้วเขาบ่ตอบบ่ได้บอกเรางานก็บ่ต้อง
คุณครูย่างเขามันหอบใส่จังค่ะ
มองเฮ็ดได้ผู้คน
เจ้าไม่ได้ซื้อเหล้ามาบ่
บ้านละ
ซื้อซื้อ
ไอ้กึ่ง
แน่เวลากิน
แล้วข่าวดิ
แล้วมีเสื้อตัวเดียวนี่บอกเห็นใส่แต่ตัวนี้
น้อยกับ
มัก
ต้องเลี้ยงสุขอย
ชอบ
ผู้สาวเมื่อหันผู้สาวใส่ให้ใส่เสื้อทีมเวลาเขาแล้วแล้วล่ะจากวัดมาเราขึ้นนุ่งเสื้อตัวเก่าเขาเปลี่ยนเอาเมื่อเราบอกเสื้อตัวนั้น
ข้าวนี่ก่อนบ่ลุงยอง
กินก่อนแล้วเที่ยงแล้วเนาะ
ก่อนแล้วจะไป
บริยะนะกินยากินนี่
กินแกะกินนี่กินเดียว
บริยากระจงไว้ เพื่อหิวกับปั้น
ก็ตุงกาผมมีพักยับ
เอาเกณฑ์
ก็ตุงกา
บอกว่าอะไรกินข้าวต้มขนมไปก่อนบ่
เบอร์มะตูมการ
อันนี้เป็นบ่อน้ำนะคะ บ่อน้ำที่สมัยแต่ก่อนครูพัดศรีตอนเด็กๆนะคะ เราก็กินน้ำตรงนี้แหละค่ะ ไม่ได้มีน้ำขวดเหมือนสมัยนี้นะคะ เนี่ยกินน้ำตรงนี้ ตักน้ำขึ้นมากินนะคะ เป็นน้ำฝน แล้วเราก็ตักน้ำตรงนี้แหละค่ะ มาอาบข้างๆบ่อนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงโนนตรงนี้ครูพัดศรีก็จะปลูกผักสวนครัวนะคะ ตรงนี้ง่าย ๆนะคะ เช่นใบแมงลักหรือว่าข่านะคะ ปลูกข่าใบแมงลักแล้วก็ต้นหอมนะคะ ปลูกได้บริเวณนานะคะ นาสมัยแต่ก่อนนะคะ มี 25 ไร่ค่ะ แต่ว่ามีคลองผ่านมา ก็เลยตัดเป็นที่คลองเวนคืนไปนะคะ เหลือ 19 ไร่กว่าๆนะคะ วันนี้ก็จะแบ่งให้ พี่สองคนแล้วก็น้องชายนะคะ เป็น3ส่วนนะคะ ก็จะวัดแบบสมัยโบราณแล้วนะคะก็ให้ ญาติๆนะคะเอาเชือกมาวัดแล้วก็ ทำถนน ก็เว้นถนนไว้ก่อน ให้มีทางเดิน นะคะแล้วค่อยแบ่งกัน นะคะ3คนก็แบ่งอีกคนหนึ่งจะได้เยอะกว่า เพราะว่าจะเป็นส่วนของ ครูพัดศรีนะคะกับของพี่สาวนะคะที่ บ้านไม่ได้อยู่บ้านอุณาแล้วไปครูพัดศรีก็อยู่นครพนมส่วนพี่สาวก็อยู่พลสวรรค์นะคะ ก็ไม่ได้มาตรงนี้ก็ให้พี่ๆเขาเอาไปนะคะ เขาก็จ่ายตังค์ให้เราเราก็เอาเงินนั้น ไปซื้อที่ทาง ที่ไหนคะ ซื้อที่ทางแถวนครพนมนะคะ ที่เราไม่ต้องเที่ยวมาบ่อยเพราะบางทีมันก็ไกลนะคะ นาตรงนี้ก็ไกลจาก บ้าน ของครูพัดศรีนะคะตอนสมัยเด็กๆ10 กิโลนะคะ ก็ไกลอยู่แต่ว่าก็เป็นนาที่อุดมสมบูรณ์นะคะอยู่บริเวณนี้นะคะ แต่ก่อนตรงนี้จะมีต้นมะขามต้นหนึ่ง ตรงโนนตรงโพนนะคะบ้านครูพัดศรีเรียกโพน ต้นมะขาม ตรงนี้ก็จะเป็นสระน้ำธรรมชาตินะคะก็จะมีปลาตัวนี้มันแห้งแล้วนะคะ ตื้นเขินแล้วเขาทำให้เป็น นาปกตินะคะอันนี้ ดูบรรยากาศนะคะ ก็จะยาวไปขึ้นไปข้างบนทางโน้นนะคะ25 ไร่